โอ้สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาบอกขายรถหัวยาวครับ นี่ครับ คัสซีสวยครับไม่ผุนะครับ ดูด้านในครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ ครับไม่มีผุนะครับ คัสซีสวยมากครับ พวงท้ายฟูโซ่ครับ นี่ครับท้ายดำครับ รถมีแอร์พร้อมครับ นี่เครื่องครับ นี่ครับเครื่อง ดูหม้อน้ำก่อนครับ เป็นเครื่อง145นะครับ ครับ ไม่มีผุนะครับ คัสซีไม่ผุนะครับ นี่ครับดูครับคัสซีด้านหน้าครับ นี่ครับ นี่ครับในหัวเก๋งครับ อันนี้เบรกครับ เบรกยังเป็นเบรกเดิมนะครับ นี่คัสซีครับ คัสซีสวยมากครับ ไม่ผุนะครับ นี่ครับ ดูอีกข้างครับด้านในครับ นี่ครับ รถเพิ่งกลับมาจากวิ่งทรายครับ นี่ครับ ไปวิ่งทรายมาตะกี้ครับ พวงท้ายของฟูโซ่นะครับ คันนี้ เป็นเครื่อง145นะครับ เป็นเครื่อง145รถเดิมๆนะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 280,000ต่อรองครับ สนใจก็ติดต่อผมเข้ามานะครับ สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยครับ 0630600389 นะครับ เดี๋ยวไปดูดัมอีกทีครับ ดูกระบอกดัมครับ นี่กระบอกดัม พื้นสวยครับ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ